ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
เจ๊
ฮะ
ถามหน่อยว่าที่ร้านเนี่ยมีอะไรดีนักเหรอเห็นขายดิบขายดีคนแน่นร้านเลยอ่ะ
คนแน่นทุกวันตั้งแต่เปิดของดีว่าว่ามา
มีของดีอะไรบอกกันบ้าง
อ่ามันก็ต้องมีแหละ
เหรอ
ของดีของเจ้คือนี่
อะไรอ่ะ
นี่ ก็เป็นรูปปั้นเป็ดไง
มันดีตรงไหนอ่ะ
แล้วมันขลังมากเรียกลูกค้าดีนักแลพอลูกค้ามาร้านเราเสร็จก่อนจะออกไปเนี่ยเราก็ให้เป็ดเราร้องไง
อ๋อ
กับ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 ลูกลูกค้าจะต้องกลับมา
อ๋อ
อ่า
ไอ้มิวนี้มันสู้
นี่ ปลาเนี่ยก็คือปลาเงินปลาทองปลาก็เรียกเงินเรียกทองเอามาปลามาปลาปลามาปลาปลามาปลาปลาเงิน
โอ้ปลาเงินปลาทองแล้วเราอ่ะเรามีอะไร
เออหยุดดิ
มันหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทางนี้ไม่ค่อยชอบเรื่องของหนูก็แค่ห้อยพระก็พอแล้ว
อ๋อ
แล้วก็นับถือแค่พระก็แค่นั้นแหละพอแล้วไม่
เออ
พระอะไรหนูห้อยพระอะไรขอดูหน่อย
อ๋อก็องค์เล็กๆห้อยไว้ เล็กๆเล็กๆ องค์เล็กๆ
โอ้โห
ไม่น่า
นี่เอาไหมเช่าหนูต่อ เช่าหนูต่อเช่าเหอะ
เกรงว่าเกรงว่าจะไม่สบายคอเคอจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเอออ่ะเดี๋ยวก่อนจะรู้ว่าของดีแต่ละคนเอามาอวดมีอะไรบ้างเราต้อนรับคุณผู้ชมก่อน
หลังหลงใจนี่เนาะ ค่ะ อ้าวมา
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
เอาอย่างเลย สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทำมาหากิน
น จ้า ดิฉันเชื่อว่าคนทำมาหากินทุกคนน่ะจะต้องมีสิ่งที่ตัวเองยึดสิ่งที่ตัวเองศรัทธาสิ่งที่ตัวเองมั่นใจสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นของนำโชคมันเรียกขวัญและกำลังใจมันฮึกเหิมในการทำมาหากิน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
เหมือนกับแขกรับเชิญของเราคนหนึ่งต้องบอกว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่มีของดีเหมือนกันต่อให้เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งมาแล้วหลายอย่างมาก
เหรอ
แต่ก็ผ่านมาได้เนื่องจากว่าเขามีของดีมีกำลังใจและวันนี้เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเด็กที่ทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงของ
อืม
อืม
รายการผู้หญิงทำมาหากินขอต้อนรับน้องหนึ่งเลยค่ะ หนึ่งสวัสดีครับ
และนี่ก็คือน้องหนึ่งค่ะ เจ้าของร้านตัดผมสองสาขาขวัญใจวัยรุ่นย่านรังสิตกว่าจะค้นเจอสิ่งที่เขารักเขาก็ต้องเจ็บมาเยอะเจ๊งมาเยอะ แต่ก็ไม่เคยท้อเลยนะคะ สู้และคิดดีจนประสบความสำเร็จได้ และนี่ก็คือการออกโทรทัศน์ครั้งแรกของเขา มันก็จะมีอาการเขินๆหน่อยนะ
น้องหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
น้องหนึ่งสวัสดีครับยังเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดใช่
ยี่สิบแปดตอนนี้หนึ่งทำอะไรอยู่ลูก
ก็เปิดร้านตัดผมสองร้านนะ
ส่งร้านเลยเหรอ
ชื่อร้านว่าอะไรลูก
นายจันบาร์เบอร์
นาย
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 จัน
จัน
จันบาร์เบอร์
บาร์เบอร์อยู่ที่ไหนบ้างทั้งสองร้าน
ก็อยู่รังสิตครับ
ติดกันไหมเลยไหมร้านติดกันเลยไหม
ห่างกันครับประมาณกิโลนึงครับประมาณกิโล
ประมาณหนึ่งกิโล
ห่างกันวันวานึง
น้อยไปอันนั้นน่ะเออเออ
ฮะ หนึ่งเริ่มมาเป็นช่างตัดผมได้ยังไงอะลูก
ยังไง
ปกติแล้วผมอยู่บ้านนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาไปตัดผมโซนนักเรียนเนี้ยเขาจะตัดแค่สิบบาทเนี้ย ผมก็รู้สึกชอบอยากเป็นช่างตัดผมบ้างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอดีป้าป้าทิ้งแบตเตอรี่มาไว้บ้านอันเก่า
เออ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  เออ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 
อ่า
ผมก็เลยตัดให้เพื่อนทั้งหมู่บ้านเลยทีนี้
ลองลองตัดดูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ทั้งที่ก็ไม่ได้ไปเรียนเงี้ยนะ
อืม
ใช่แล้วก็ชอบตั้งแต่ตอนเด็ก
ออกมามาเป็นไงออกมาสภาพเป็นไงนะผม
ตัดตัดแค่ทรงนักเรียนครับตอนนั้น
แล้วงี้พอพอพอหนึ่งมาเจอสิ่งที่หนึ่งชอบเงี้ยแล้วแล้วหนึ่งมาตัดผมเป็นเรื่องเป็นราวได้ไงไปฝึกไง
เออ
ก็ผมทำอะไรจริงมาเยอะแล้วผมเจ๊งเจ๊งหลายอย่างใช่ไหมครับแล้วไปอ่านหนังสือว่าจะสำเร็จต้องทำสิ่งที่ชอบ
และไอ้ที่เจ๊งมานะหนูไม่ชอบสักอย่างเลยใช่ไหมลูก
ใช่ผมอยากได้แค่เงินแล้วก็อยากได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
เห็นเห็นคนอื่นเขาทำอยากทำตามแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม
โดยที่ไม่มีความรู้
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมอืม
อ๋อ
แล้วเราก็
แล้วก็ไม่ได้ชอบด้วยเนาะ
ใช่ครับเลยนึกย้อนกลับไปเฮ้ยเราเคยตัดผมนี่หว่า
อืม
ก็เลยเอาจริงจังแล้วก็เข้าไปร้านเขาเลยครับเข้าไปร้านสมัครเลยก็
ไป
แล้วเขา
มี
อ๋อไปสมัครเป็นลูกมือเขาก่อน
รับไหม
ใช่ครับโชคดีเขารับเขาใจดี
เหรอ อ่า
ทำไมทำไมหนึ่งไม่ไปสมัครที่จะไปเรียนก่อน
ด้วยทุนด้วยครับไม่มีทุนคือ
อ๋องั้นแสดงว่าตอนแรกหนึ่งคิดไว้แล้วแหละว่าอยากจะเป็นช่าง
อ๋อไม่มีทุน
ใช่ใช่
ตัดผมทีเนี้ยวิธีการคือเลือกเอาระหว่างไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนกับไปเรียนไปเรียนเนี่ยต้องใช้ทุนแต่ถ้าไปเป็นลูกจ้างเราเข้าไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ได้หาประสบการณ์ด้วยครับตอนนั้น
ก็เลยเลือกแบบนั้นแล้วหลังจากที่เราเป็นและแล้วมาเปิดร้านเป็นของตัวเองใช้ใช้ทุนเท่าไหร่
ใช่ครับ ห้าพันครับ ก็
เปิด
ก็ทำผมทำงานใช่ไหมแล้วก็มีเงินเดือนออกมาผมก็เอาไปเปิดร้านเลยใช่เลย
นะ
มันได้อะไรบ้างในห้าพัน
กระจกบานนึงเก้าอี้ก็
อ่าฮะ
ไม่ไม่ดีเท่านี้ครับประมาณสี่ร้อยกับสี่ร้อยปัตเตอร์เลียนตัวนึงซื้อซื้อดีหน่อยพันห้า
อ่า
อ่า
เห็นบอกว่าหนูเชื่อมของเองเลยเหรอในร้านอะ
ร้านผมทำทุกอย่างเองหมดครับเดินไฟ
อ่า
ทาสีเชื่อม แล้วก็ออกแบบเองหมดทุกอย่าง
ทำไมทำเป็นน่ะ
ก็ทำงานมาทุกอย่างครับ
อ๋อเคยเป็นช่างเชื่อม
อ๋อผ่านงานมาเยอะ
อ๋อดู
ด้วย
เฮ้ยเจ๊เออ
ดิ ร้านร้าน
เฮ้ยร้านสวย
นาย
เจ๋ง
นะ
จันบาร์เบอร์ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้สาขาแรกครับอันนี้สาขาแรก
ร้านหนูตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ให้ดู
เฮ้ยแต่สวยนะแล้วแล้วร้านเอาเราออกจากงานตอนไหนอ่ะ
ก็ตอนแรกผม เปิดตอนแรกอะขาดทุนพันหนึ่งครับไม่แต่ผมทำทำงานด้วยเปิดแค่ตอนเย็น
ขาดทุนพันหนึ่ง อ่า
แต่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ขึ้นเรื่อยๆแหละถ้าเราเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่าเออเออ
อ่า
แต่ก็ตัดฟรีเพื่อนอยู่โรงงานครับตัดฟรีแบบใครมาใครอยากตัดมาตัดเลยตัดให้ฟรีอยาก
อืม
อ่า
เก่งไงอยากเก่งอยาก
เออ เออ
up skill
อ่าฝึกมือ
เออเออ
อันนี้ถือว่าได้ทำอาชีพที่เรารักหนูรู้สึกเป็นไงมั่ง
ไปด้วย
แบบไม่เบื่อครับ
ไม่เบื่อนะ
ตัดตัดจนเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้กินข้าวครับกินตัดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่ทุ่ม
ใครห้ามใครห้ามถึงไม่กินข้าวอ่ะ
กี่คนกี่
ไม่มี ไม่มีครับถ้า
คิวมันยาว
ลูกค้ามายาวตลอด
อ๋อเกรงใจลูกค้
อ๋อลูกค้า
ใช่ผม
า
รอ
คงเกรง
คุณลูกค้ามารออย่าง
และ
เกรงใจลูกค้า
นี้เหรอ
สรุปคือวันนั้น
กี่หัว
แปดสิบหัว
โอ้โห
ไม่ไม่ก็ก็มีช่างสามคนตอนนั้นมีช่าง
บ้าไปแล้ว
วนกัน
สามคน
อ๋อ
วนกันอยู่นั้นน่ะ
ครับ
แล้ว
สรุป
ก็เขาว่า
ได้ตังค์ไหมแปดสิบหัวนี่ได้ตังค์ไหม
ได้ทุกคนครับ
อ๋อ
แล้ววันนั้นคือฟุบเลยเหรอเป็นลมเลย
ก็ทำอย่างนั้นอยู่สามสี่วันนะครับจนจนแบบต้องปิดร้านไปสามวัน
อ่า
เห็นบอกฝนตกน้ำท่วมอะไรก็ตัดเหรอ
เดินลุยน้ำตัดแล้วแล้วก็
เดี๋ยวที่
ลุยน้ำตัดเลยเหรอ
น้ำท่วมไปในร้านเหรอ
ฮะ
ใช่
ลูกค้าก็ช่างไปเนอะโอ้ดี
เออ
ลูกค้าก็ลูกค้า
อ่ะไปเจ๊เจ๊
จังเลยอ่ะ
ก็นั่งรอ
ไปไหมน้ำท่วมอ่ะ
ไม่อ่ะ ปล่อยให้มันยาวอยู่งั้น
ไม่มันเนื่องในโอกาสอะไรทำไมคนถึงคิวยาวขนาดนั้น
เออหนึ่งเพราะอะไรอ่ะต่อคิวเลยอ่ะ
ผมเมื่อก่อนเป็นเราเป็นผมเป็นลูกค้าใช่ไหมผมก็
อ๋อ
ไปตัดร้านเนี้ยเขาไม่ตามใจหนึ่งไม่ตามใจพูดจาไม่ดีบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แบบไม่ไม่ให้เกียรติเราเนี่ยครับ
เออเออเออ เออเออ
แล้วเราพูดจาดีไหม
ก็ให้เกียรติลูกค้าทุกคน
ให้เกียรติลูกค้าทุกคน
ใช่ครับ
พูดจาไงเราพูดจาไงเวลาตัดผมอะสมมติอะสมมติเป็นลูกค้าอะมาบริการดิ
ก็สวัสดีครับพี่วันนี้เอาทรงอะไรดีครับ
เอาอะไรกันละ
แล้วก็ยาวเอายาวแค่ไหนเอาสั้นแค่ไหนก็ถามเขาหมดครับละเอียดหมด
เขาพูดเลย
อ่ะเอาข้างยาวข้าง
อืม
ได้ ก็ได้ครับ
ก็ได้อะก็ตามใจไง
ตามใจครับ
เห็นไหมเขาตามใจไง
อ๋อ แสดงว่าน้องเนี่ยคือเอาใจเอาความรู้สึกตอนที่ตัวเองเป็น
ตาม
ใช่ครับ
ลูกค้า
ตามใจคนที่อยากได้ทรงไม่ใช่ตามใจช่างที่ตัดนึกออกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ร้านตัดผมของน้องหนึ่งราคาไม่แพงราคาไม่แรงค่ะเริ่มต้นที่หัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นบริการลูกค้าดีจนติดใจเขาสำเร็จแบบนี้ได้เพราะนี่คือสิ่งที่เขารักนั่นเองค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
อ่ะคุณผู้ชมปกติแขกที่มาในรายการผู้หญิงทำมาหากินก็จะมีจุดเด่นมี story เป็นของตัวเองบางคนอาหารอร่อยบางคนเรื่องราวดีแต่สำหรับของหนึ่งถือว่าดีเหมือนกันเพราะว่าเจ๊งมาทุกอย่างก่อน <laughs> เอาจริงๆอันนี้อันนี้
พื้นฐานแน่น
อันนี้จะเป็นจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้อีกใครหลายๆคนที่จะกล้าลุกขึ้นมาทำเราทำอะไรมาบ้างแล้วที่มันเจ๊ง
อืม
ทำอาชีพอะไรมาบ้างหนึ่งทำอาชีพอะไรมาบ้าง
อ่ะลูกหนูทำอะไรบ้างหนึ่ง
อ่านับดิ
ไก่ทอดครับ
ไก่ทอดแต่ไก่ทอดอะไรไก่ทอดอะไร
ปีกไก่เขย่าครับ
อ๋อปีกไก่เขย่า
ปีก
ไก่เขย่า
นี่ไงขายเสื้อผ้าเนี่ยลูกเนี่ย
ปลูกออมสินอันนี้
เอากระปุกออมสิน
ปลูกออมสิน
อ่าสาม
แล้วอะไรอีก
มาล่าครับมาล่า
หมาล่า
มาล่าอู้เยอะนี่
อืม
เออทั้งหมดอันนี้หมาล่าทั้งหมดที่ทำมาคือ
เจ๊งว่ะ
เยอะหมดเลย
เจ๊งหมด
มันเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรที่มัน
เจ๊งหมด
เออลองวิเคราะห์ซิวิเคราะห์ซิ
ถึงเจ๊ง คิดว่าเป็นเพราะอะไร
ถึงวินัยในตัวเองครับ
อ่าอ่
อ๋อหนึ่งไม่มีวินัยเหรอตอนนั้นเหรอ
ใช่ครับผมตอนนั้นทำอายุยี่สิบสาม
า
เออ
เราไม่รู้มันอย่างถ่องแท้ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับไม่มีความรู้มากพอ
อ๋อ
อืมทำตามเพื่อนตามกระแส
ใช่ครับใช้กระแสแล้วก็
ตามกระแส
ทำไปทำมาก็ไม่มันก็เจ๊งไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยตามเขาไปเรื่อยจนแบบ
อืมอืมอืม
ก็มานอนคิดเป็นเดือนน่ะตัดผมครับ
อืม
คิดว่าผมชอบอะไร
เจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกไม่ท้อเหรอ
ผมว่ามันเป็นผมอยากได้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็อยากสำเร็จนะครับก็อ่านหนังสือว่าคุณต้องสำเร็จเอ้ยล้มเหลวคูณสองกว่าคน
เออ
ล้มเหลวคูณสอง
อื่น ยิ่งล้มเหลวยิ่งรู้ว่าแล้วมันจะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
เออพูดช้าๆเงี้ยดีกว่า
อืม
ไม่มีไม่มีความสำเร็จที่สุดยอดที่สุดของความสำเร็จ
ผมเคยใช่ครับ
อืม
ที่ปราศจากความล้มเหลว
ใช่ครับ
ใช่
ล้มเหลวแต่ไม่ล้มเลิกครับ
นี
นี่
่
โอ้ย
นี่
น้องหนึ่งเนี่ยทำมาหลายอาชีพแล้วค่ะใครว่าอะไรดีใครฮิตอะไรเขาทำตามหมดเลยจนเจ๊งหมดเลยนะคะหนึ่งบอกเลยจากประสบการณ์ของเขาว่าการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดก็คือการลงทุนที่เราไม่มีความรู้และไม่ได้รักในสิ่งนั้นค่ะ
นี่เคยลำบากจนแบบว่าไม่มีตังค์กินข้าวเลยเหรอ
ก็ธุรกิจแรกครับอายุยี่สิบสามก็ ผมขายไปเรื่อยๆใช่ไหมเงินผมก็หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย
อืมทุน
พอเราก็เอาเงินไปใช้หมดนะครับขายดีจนเจ๊ง
ทุนก็หมดกำไรก็ไม่เหลือ
ใช่
อืม
ติดค่าห้องสองเดือน
ติดค่าห้อง
ค่ารถสองสามเดือน
อดข้าวกี่วันช่วงนั้น
สี่วันครับ
แล้วกินอะไรประทังชีวิตเราคุณแม่อย่างนั้นนะ
เออเฮ้ยแล้ว
กินน้ำประปาในห้องน้ำ
จริงป่ะ
ใช่ในห้องน้ำ
เฮ้ยแล้วแกผ่านมันมาได้ไงมรสุมตรงนั้นน่ะหนู
แล้วก็ไปเดินหาเหรียญบาทตามถนนเนี่ยหามาหยอดน้ำกินก็ไม่มีใช่ครับ
เหรอ
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอลูก
แล้วก็เก็บผักกระถินกินที่ว่าที่เขาใส่ส้มตำใช่ครับ
ที่ริมรั้วเนาะอะไรเงี้ยเนาะ
เอาฝักมันมาแกะกินเม็ดอย่างเงี้ยเหรอ
เอามาเก็บ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นบอกว่าเวลาที่หนูท้อมากๆมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พกติดตัวตลอดเลยนั่นคือกำลังใจสำคัญที่ได้มาจากคุณตาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
มันคืออะไร
อะไรลูก
ก็ผ้าครับ
ไหนเขาดูดิ
อะไรลูกอะไร
ผ้าผมเป็นช่างช่างจักสานไม้ไผ่ครับ
อ๋อ
สานข้องสานตะขึงครับเขา
ทำไมรักรักตามากเหรอลูกเหรอ
จำความได้ตั้งแต่เกิดก็อยู่กับตามาตลอด
เขาทำไงที่เจบอกเจเคยเห็นอะ
อ๋อเวลาจักตอกจักสานเนี่ยฮะเขาเขาจะพันเขาจะพันอย่าง
ใช่ครับเวลามันจะบาดไง
เนี่ยเหรอ
เงี้ยจ้ะ พันเงี้ยแล้วก็เวลาก็จัก
ไม่ให้มีดมันโดนไงไม่ให้มีดมันโดน
ใช่ใช่
โอ้รอให้เหรอ
แล้ววันนี้คุณคุณตาอยู่ไหมคะ
นี่ก็ลอย
เสียไปสิบสามปีแล้วครับ
นี่ แต่พี่ทราบมาว่าตาของหนึ่งอ่ะท่านก็อยากเป็นช่างด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นช่างเป็นช่างอะไรช่างตัดผมเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
ท่านได้เป็นไหมคะ
ไม่ได้เป็นครับบ้านไม่มีเงินซื้อแบตเตอรี่
อื
ผม
ม
อ๋อ
ก็เลยเอาร้านชื่อชื่อเป็นชื่อตาผมเลย
โอ้จันบาร์เบอร์
ชื่อว่า
ใช่
จันคือชื่อคุณตา
ใช่บางคนก็เรียกผมจันน้องจันน้องจัน
คุณผู้ชมค่ะมันเป็นความมันเป็นความอบอุ่นอยู่ในใจเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะความฝันของคุณตามาถูกสานให้เป็นความจริงผ่านหลานคนนี้มันคือ
ทำไม ทำไมหนูถึงผูกพันกับคุณตา
ผมว่าเขาแข็งแกร่งครับผมได้จากแกมาด้วยผมจำได้นะแบบไอ้ปลาเรือสี่ห้าตัวใช่ไหมเขาให้หลานกินก่อนเขายายแล้วก็ผม
อืม
แกจะกินเป็นคนสุดท้าย
กินใช่ชวนกินก็ไม่กินผมก็กินเหลือแต่ก้างแบบแกจุดตะเกียงอ่ะบ้านไม่มีไฟฟ้ามาก่อน
อืม
จุดตะเกียงมากินทีหลังแบบผมนอนร้องไห้เลย
โอ
ผม
อื
แบบมันไม่เหลืออะ
ม
้
ไรให้กินแล้วครับแบบโอ้โหแบบ
แต่ก็มาเล็มเล็มจิ้มจิ้มกิน
ใช่ใช่ครับ
โอ
นะเนอะ
ผมคิดว่าโอ้โหต้องต้องสำเร็จเท่าไหร่เพื่อ
้
สม
เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อเพื่อยายยายผมยังอยู่ตอนเนี้ย
คุณยายรู้ไหมว่าเราเปิดร้านทำผม
โอ้ย รู้ครับเวลากลับบ้านไปทีไรจะ
ภูมิใจ
อวยพรจนลงบันไดไปแล้วยังอวยพรอยู่
เออ
ชื่นใจ
ทุกวันที่ภูมิใจไหมลูกภูมิใจในความสำเร็จของเราไหม
ก็ภูมิใจครับแบบเป็นตัวอย่างให้น้องน้องๆที่บ้านผมด้วยหลานๆ
หนูอยากพูดอะไรถึงคุณตาไหมครับ
อืม
อยากให้อยู่ด้วยกันเลย <laughs> อยากให้อยู่ด้วยกัน
อยากให้ท่านสบายก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อยากให้
ใช่ไหม
แกลำบากครับแบบเสียดายมากเลย
เห็น
ถ้าอยู่ตัวนี้วันนี้สบายแน่นอน
อืม
<laughs> ผมเลี้ยงได้
อื
อืม
มเออ สั้นๆสั้นๆแต่มีคนนั่งฟินเยอะเลย
อ่า
<laughs>
นะ
แต่ดูพูดพูดแบบทุกอย่างดูกระชับดูน้อยๆแต่ข้างในมันเยอะ
อ่าฮะ
นั่นคือคุณยาย
งั้นแสดงว่าผ้าผืนนี้หนึ่งจะเก็บไว้
อืม
เหมือนอ่ะถ้าเรียกว่าเป็นบูชาก็ได้เพราะเป็นสิ่งที่แบบยึดเหนี่ยวความรักระหว่าง
ใช่ครับ
จิตใจ
เรากับคุณตาได้
ใช่ครับ
อ่า
เนาะเก็บไว้ตลอดเลยใช่ไหมลูก
เก็บไว้ตลอด
เอาไว้กับตัวตลอดเลยป่ะ
เห็น
ก็เก็บไว้ตั้งแต่ตาเสียไปสิบสามปีก็เก็บไว้ตลอด
อ่า
แต่เห็นบอกว่าไม่มีวันไหนที่หนึ่งไม่คิดถึงคุณตาเลยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ไม่เคยไม่คิดถึงเลย
คิดถึงทุกวัน
โอ้โห
บางทีก็ร้องไห้ก็มีนะครับ
มีความตั้งใจว่าในอนาคต จะเปิดสอนฟรีให้กับคนอื่นได้มีอาชีพติดตัวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เด็กเด็ก
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
เหมือนผมตอนเด็กใช่ไหมครับมันไม่มีอะไรที่ว่าแสงสว่างให้เราเห็นเลย
อืมอืม
เพราะอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าผมไปแบบ
อืม
อาจจะเปิดโรงเรียนสอนตัดผมฟรีให้เด็กๆชนบทแถวบ้านผมอะมันเป็นบ้านนอกครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเปิดสอนเชื่อมงานอะไรที่ผมทำเป็นนะครับสอนทั้งหมดเหมือนเขาโตมามาทำงานกรุงเทพอะคุณได้เงินเยอะกว่าอาชีพอื่นแน่นอนเพราะคุณมีฝีมือมา
อืม
เอาประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละมาแล้วก็เอาไปให้เป็นแสงสว่างให้กับคนรุ่นต่อไป
ใช่ครับ
ให้กับน้องๆให้กับคนรอบข้าง
อืม คิ้วเขาสวยนะ หนึ่งเปิดสอนไหมครับทุกวันนี้เปิดสอนไหม
เปิดสอนแล้วครับ
เปิดสอนแล้วเหรอแล้วร้านอยู่ที่ไหนถ้าเผื่อใครจะไปหาต้องยังไง
ใช่ครับ อยู่โรงกษาปรังสิตครับ
องกษาป
ตรงข้ามโรงกษาปเลยครับ
นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จความภูมิใจหนูเก็บความภูมิใจนี้ไว้เป็นตัวอย่างให้น้องๆเป็นตัวอย่างให้ใครอีกหลายคน
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนดูหนึ่งเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าบางทีการล้มเหลวเนี่ยอย่าไปเสียใจกับมันอย่าไปเสียเวลากับมันตั้งหลักได้ต้องลุยต่อ
ใช่ อืม อืม
ใช่
แวะไปตัดคุณผู้ชมขาอย่างน้อยแวะไปดูว่าเด็กคนหนึ่งที่เขาลุกขึ้นมาด้วยลำแข้งของตัวเขา
ค่ะ
เนอะ
เองทำมาหากินเนี่ยไปอย่างน้อยเนี่ยเราได้ทรงผมที่เราชอบแล้วเรายังไปให้กำลังใจและได้กำลังใจกลับมาด้วย
อืม ใช่ใช่
เด็กๆใครอยากตัดผมมั่งเนี่ยตัดได้ไหมทรงเหล่านี้
ตัดได้หมดตรงๆครับ
ไหนไหนอ่ะ
โอ้เย่
อ๋อตัดไปแล้วเหรออ๋อ
เอ้
เฮ้ย
ยสุดยอดดีมากลูก
เก็บเหลี่ยมดี
โอ้ยหน้าม้าตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ดีมาก อ๋อ ยังเอาไว้ยาวให้แต่ถ่ายข้างๆใช่ไหมชอบไหม
ใช่ครับที่ตรงกลาง
เฮ้ยเก๋อ่ะ
ชอบไหม ชอบใช่ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคมกริบเลยอ่ะ
โอเคเลยอ่ะ
เหลี่ยม
สุดยอด
อุ้ยเลี่ยม
เก็บเหลี่ยมดี
เมื่อกี้
เลี่ยมเละ
อ่ะ
สภาพ
เลไลเลยอ่ะ
สภาพตัวยังไม่ตัดนะคือน่าจับตุด
เฮ้ยเก๋
เฮ้ยโอ
ทีม
เจ๋ง
เลยอ่ะ
งานของเรา
เจ๋ง
ชอบ
ขอบคุณครับ
เจ๋ง
ฝีมือดีมากหล่อมาก
ขอบคุณครับนี่
เฮ้ยหนึ่งเจ๋งอ่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยอ่ะเออ
ฝีมือโอเคเลยอ่ะ
ต้องขอบคุณน้องหนึ่งค่ะขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ครับ
ับ
ครับหนึ่ง
คะขอบคุณ
ก็
ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
แวะไปได้คุณผู้ชมขาชื่อร้านว่านายจันบาร์เบอร์
นายจันบาร์เบอร์
เอาละค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมีสาวสวยซึ่งเป็นไอดอลของดิฉันเพราะว่าดิฉันติดตามเธอมานานในความที่แบบว่าทำไมเธอดูดีและแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาในคนคนนี้
อือหืออือหือ
ในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวไปพบกับเธอค่ะ
สักครู่เดียว
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
ต้อนรับน้องแนนชลิตาสวัสดีค่ะนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
คิดถึง
คุณครู
เราเคยมีความฝันว่าเราอยากจะเป็นลูกศิษย์แนน
อืม
แต่ว่าพอเห็นท่าแนนนะโอ้โหแบบงอตัวเป็นแบบโอ้โห้เป็นแอนตี้แอนอะแอนตี้แอนอะ
โอ เป็นกุ้งเลยอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่ดูดู
ไม่มีกระดูก
มีค่ะค่ะ
แนนเล่นแล้วเป็นครูมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆฝึกมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ
ยี่สิบกว่าปี
เออเป็นครูมาครูแบบจริงจังเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีหลังที่ที่แบบมีโอกาสได้สอนได้ทำเวิร์กช็อปแล้วตอนนี้เปิดโรงเรียนของตัวเองชื่อทัชชะโยคะ
อืม
แนนคะอย่างอย่างอย่างวัยพิสุอย่างเงี้ย
อ่า
ไปเล่นอย่างเงี้ยมันมีมันมีความเสี่ยงไหม
เออแนนว่าต้องฝึกกับครูก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นพี่พอจำท่าได้แล้วพี่ก็ฝึกเองที่บ้านแต่สิ่งที่ดีสำหรับผู้หญิงแบบอายุเยอะเนี่ยมันได้ในเรื่องของแบบเลือดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็
อืมอืม ระบบข้างในเนาะ
ใช่ระบบข้างในแล้วอย่างวัยทองเนี่ยพอเราฝึกพวกนี้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะ
เล่นโยคะมันยากมากนะหนู
อืม
ค่ะ
ดูแลตัวเองยังไงทำทำไมถึงทำท่าพิสดงพิสดารอะไรได้ได้ขนาดนั้นนะ
จริงๆมัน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 ต้องค่อยๆเริ่มจาก
มันต้องแข็งแรงด้วยนะ
ค่อยๆค่อยๆค่ะ
เริ่มจากเล็กๆแล้วก็ไป
แต่แต่มันต้องแข็งแรงมากนะคุณแม่
อ่าใช่
ใช่
เออแล้วหนูต้องดูแลสุขภาพแบบองค์รวมไหม
ดูค่ะคือจริงๆก่อนที่จะฝึกเนี่ยแนนก็มีปัญหาคือเป็นเรื่องของประจำเดือนคือปวดท้องเวลามีรอบเดือนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรภูมิแพ้ตอนเช้านะคะ
อ๋อ
ซึ่งพอฝึกโยคะปัญหาเหล่านี้ก็ก็หายไปแต่พอเราอายุมากขึ้นแบบสี่สิบกว่าเนี่ยมันก็มีปัญหาแบบนอนไม่หลับเพราะว่าช่วงที่แนนมีน้องอ่ะ
อืม
อืม
คือลูกเราตื่นมาตอนกลางคืนบางทีเรียกเรียกเราพาไปเข้าห้องน้ำบ้างจะกินน้ำกินนมกินอะไรบ้าง เราพาลูกไปเข้าห้องน้ำปุ๊บพอส่งเขากลับนอนเขานอนหลับแต่เราอะตาค้างเหมือนร่างกายเรามันอ่อนเพลียสะสม
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อืม อืม
อันนั้นเบสิกที่เราต้อง
อืม
เบสิกที่ต้องทำแต่ว่าตัวช่วยพูดจริงๆว่ามันก็ต้องยอมรับว่าเราต้องมีตัวเสริมในเมื่อเรา
ทำอยู่แล้ว
อืม
อายุขนาดนี้แล้ว
อืม
จะแบบดูแลแบบดีๆอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอ
อืม ตัวเสริมด้านหน้านี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่สาวๆรุ่นๆใช่ไหม
ตัวเสริมด้านหน้าของเรานี้ใช่ไหม
ใช่ตัวเสริมด้านหน้าแบบเราไม่ใช่ยี่สิบกว่าค่ะ
อ่า
เออ
คือคือเราเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี บางคนถามว่าเอ้ยเราไปรู้รู้จักตัวนี้ได้ยังไง
อืม
คือแนนก็ทำพิธีกรแบบพี่ๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีพี่ยิ่งยงมา
จ้ะ
talk ในรายการมาพูด
ไอเตี้ย
เออ
คุย
นั่นเองนะฮะไอ
เฮ้ยแต่
เออ
เตี้ย
แต่จริงๆเขาแบบเขาดูสดชื่นมากเราก็ถามพี่พี่พี่อายุเท่าไหร่เขาบอกปีนี้ห้าสิบแปดเราโอ้ยพี่แบบเขาดูไม่น่าเชื่อ
ใช่ อ่าฮะ ไม่น่าเชื่อเนาะ อืมอืม
เราก็เลยถามว่าเขามีตัวช่วยอะไรเขาก็
อืม
บอกนอกรอบเลยว่าเขามีตัวเนี้ยสนใจอยากลองทานไหมถ้ายอมเปิดใจทานคือตอนบางคนก็อาจจะเห็นแล้วอุ้ยไม่กล้าทาน
อืม อืม
เป็นถั่งเช่าจะดีไหมจะกลัวไหมจะดูแบบเป็นยังไงเราบอกเรากล้าเปิดใจ
อืม อืม
ถ้าพี่ลองอยากให้ลองเราก็เออลองทานลองดู
ลองดู
อืม
ใช่
พอลองแล้วเป็นไง
ก็คือหลับสนิท
พอพอลูกปลุกพาลูกไปห้องน้ำกลับมานอนได้
ลูกหลับเราก็หลับพอเราหลับสนิทเนี่ยว่ามันเกิดจากการที่เราหลับสนิทพอเช้ามาเราก็สดชื่นไม่เพลียพร้อมจะทำงานได้ยิ่งตอนนี้แบบเหมือนลูกชายอะค่ะพลังเขาเยอะอะ
อืม เป็นขวัญใจมากเลยเป็นเป็นขวัญใจคุณตามาก
โอ้ยบ้องแบวเนาะ
ค่ะเขาเขาช่างพูดแล้วเขาแบบโอ้มีพลังเหลือล้น
เลย
หน้าเหมือนแม่มาก
จริงๆอะ
เออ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 
หน้าเหมือนแม่ค่ะเราก็ต้องแบบสู้กับเขาเขาสู้เขาไหวเราก็ต้องไหวอย่างเงี้ยค่ะ
ดูดิ
เออ
แนนทานยังไงลูก
แนนทานแค่วันละหนึ่งเม็ดค่ะตอนเช้า
ตอน
อืม
ตอนเช้าก่อนที่เราจะลุกมาทำกิจกรรมมาออกไปทำงานอะไรเงี้ยเพื่อจะไม่ลืมด้วยบางทีลืมไหมคะระหว่างวันก็คือกินตอนเช้าแล้วก็จบเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอะไรที่ทำให้แนนมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีของพี่ยิ่งยง
ค่ะ ก่อนทานเราก็ต้องไป search ดูศึกษาก่อนว่าตัวนี้มันมีโรงงานผลิตเป็นยังไงซึ่งโรงงานผลิตค่ะได้มาตรฐาน
ศึกษาเนาะไปดูเนาะ อืม
GMP แล้วก็ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะซึ่งสารสกัดถั่งเช่าเนี่ยเขาเป็นออร์แกนิกค่ะได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกา ยู เอส ดี เอ นะคะมีเครื่องหมายฮาลาลนะคะซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมทานได้ด้วยนะคะ
อื
รางวัลการันตีเขาก็โอ้โหมียาว
ม
เยอะมาก
มากๆเยอะมากจริงๆค่ะได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยรับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันค่ะล่าสุดก็ได้เพิ่มมาอีก สอง รางวัลด้วยกันนะคะ Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ อาเซียน Top Quality Award ปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ
อือหือ
รางวัลเขาก็ยาวเราก็มั่นใจได้ว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะได้รางวัลนะคะ
อืม
โปรวันนี้เป็นไงบ้าง
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วก็การันตีได้ว่า
ค่ะ
อ่าพวกเราลุย
ซึ่งโปรที่จะมาบอกวันนี้เรียกว่าโอ้โหโปรดีจริงๆสำหรับเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษฉลองยอดขาย
ค่ะ
หก ล้านกล่อง
เชื่อว่าต้องพิเศษ
ไปไวมาก
ใช่ใช่ปีนี้เขาก้าวกระโดดไป
แน่นอน
หก ล้านกล่องขายดีจริงๆค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะคะฉลองยอดขาย
ช้าแล้วอะแป๊บเดียว
หก ล้านกล่องค่ะซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่ง ชุดมี หก กล่องในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะแต่พิเศษนะคะถ้าสั่งซื้อ สอง ชุดจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก สาม ถุงรวม สิบห้า ซองในราคา สองพัน บาทเรียกว่าคุ้มมากๆค่ะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ สอง ชุดและวันนี้เราให้ หกร้อย สายเท่านั้นค่ะ
เย้ หกร้อยเท่านั้นหกร้อยสายเท่านั้น
ค่ะ โทรเลยตอนนี้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอส ไอ แอล พี แปด แปด ค่ะและมีชุดทดลอง หนึ่ง กล่องราคา สามร้อย บาทค่ะโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอส ไอ แอล พี แปด แปด ก็ได้นะคะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะมีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ ซี เจ Supermarket ขนาด สี่ แคปซูลราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ
คนในวงการกินเยอะมากนี่เห็นบอกเนาะ
เยอะมากเยอะจริงๆมีพ่อไวยพจน์นะคะพี่ฮายพี่ออฟพี่ไทยนะคะแม่อีทดวงใจพี่วิลลี่พี่หอยน้องแพทณปภานะคะครูสลาอ่า
มีใครบ้าง พี่ท็อปพี่ไทย ครูสลาก็กิน
สลา
เยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เลย
แล้วพี่ยงก็มีการส่งต่อให้พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย
อ่า
นำตัวถั่งเช่าแล้วก็นำเงินไปบริจาคให้คนในชุมชนชาวบ้านเขาก็ดีใจว่าก็ได้ได้เงินด้วยนะคะซึ่งการนอนหลับดีหลับสบายหลับยาวเนี่ยทำให้เราพักผ่อนได้เพียงพอ
อ่า ใช่ จริง
ใช่
อืม
น้องแนนย้ำโปรอีกทีลูกเดี๋ยวจะได้นอนแล้วเดี๋ยวจะสั่งมั่ง
โอเคค่ะโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะฉลองยอดขาย หก ล้านกล่องค่ะซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่ง ชุด หก กล่องนะคะราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะแต่พิเศษถ้าคุณสั่งซื้อ สอง ชุดนะคะจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก สาม ถุงรวม สิบห้า ซองทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคา สองพัน บาทคุ้มมากๆนะคะรีบโทรตอนนี้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอส ไอ แอล พี แปด แปด วันนี้จำกัดสิทธิ์ซื้อคนละไม่เกิน สองชุดนะคะและเรามีให้
สองชุด หกร้อยสายบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
หกร้อยสายเท่านั้นค่ะ
หกร้อยสายนี้หมดเร็วนะ
หมดแล้วหมดเลยใช่หมดเร็วมากเลย
หมดเร็วมากค่ะ
หมด
โปร
ใคร
เร็วมากนะ
นี้
ค่ะ
ใครที่งบยังไม่พอก็มีชุดทดลอง
ชุดทดลองในราคา หนึ่ง กล่อง สามร้อย บาทนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอส ไอ แอล พี แปด แปด ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เซเว่นก็มี ซี เจ Supermarket ก็มีนะคะขนาด สี่ แคปซูล สี่สิบเก้า บาทค่ะถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่า หก ล้านกล่องถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคา
และราคา พี่ยิ่งยงเขาเป็นคนที่แบบ
เขาดูดีเนาะ
ใช่
แล้วผอม
เออหุ่นเขาอะ
ดี
สลิมมาดูดี
ดูหล่อเฉยเลย
วันนี้ขอบคุณน้องแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละคำคมของเราวันนี้
ของแตกยังต่อได้ใหม่ แต่แตกแบงค์พันเมื่อไหร่ทำไมเหลือแต่เหรียญทุกที
วันนี้หมดเวลานะคะไว้เจอกันใหม่นะคะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ